นาวซื้อของอะไรเยอะแยะเนี่ย
ปกติอ่ะ
อ๋อ
ไม่เอาอ่ะชวนเอ็มไปแล้วกันเลยทั้งเดือน
น้ำไม่กินข้าว
ไม่หิวอ่ะ เอานาวกลับจองแถวด้วยกันเปล่าไม่เอาอ่ะ
กลับด้วยกันเป้านาว
ไม่เอาเดี๋ยวแม่มารับอ๋อ
โอเคอย่างนั้นเขากลับก่อนนะบ๊ายบาย
กลับบ้านดีๆนะโอเคเจอกัน
อยู่ไทย
เหี้ยแม่เงินไม่ได้ใช้ตังค์เยอะเลยข้าวไม่มีกิน ยังไม่มีตังค์กลับบ้านอีกนี่
เธอที่ยืนอยู่ตรงที่หน้าผากระโดดลงไปหรือถอยหลังกลับมากับชีวิตเธอเธอจะเหนื่อยเกินไปหรือเปล่า
โอ๊ย เหนื่อย ไม่ใช่ตังค์เยอะแล้ว ฮัลโหลว่าไงยะ อยู่บ้าน ฮะลิฟต์ตัวใหม่เหรอ เออเออใช่อยากได้ไปวันไหนวันนี้เหรอ เออโอเคเดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวก่อนเดี๋ยวเจอกัน โอเคโอเคบ๊ายบาย ไม่มีตังค์นี่หว่า เออนะเพื่อนไปแล้วอ่ะ เออแต่ลืมไป แม่ให้ตังค์ไว้ เฮ้ยมาแล้ว
ทำไมมาช้าจังเลยเนี่ยแก
แต่งตัวอยู่อ่ะ
ชักช้าจริงๆ ไม่เรื่องเลยอ่ะ เรื่องเรื่องเรื่องสิแก
กินเถอะ
เยอะแยะเลย ขอลองหน่อยได้ ดูดีอ่ะ เมื่อไหร่จะมา ตายแล้วแก
เซ็ตหน่อยไหม
มามามา เออหล่อมากเลย ไม่เอา
ไม่ต้องเลยของฉัน
หล่อ อีกก็ไม่ไปแล้ว เอาพี่ขอเบอร์เลย อยากเลยเลย ไปเลยแก แต่งงาน
ชื่ออะไรเหรอ ชื่อนิว หล่อ ได้เบอร์อ่ะ เราเหมือนกัน อะไรนะเราก็เป็นเหมือนกัน เราชิง ตายแล้ว
ลองไหม ซื้อมาเลยเนี่ย
มันมันอะไรเหรอ แม็กเจ็ดเหรอ
ก็ของใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ที่ ใช่หมูซื้อเปล่า
ยังไม่นานหนู
อร่อย ไม่เป็นเราจริง อาสิอาสิ อาสิ เอาเลย เข้ากันอย่างนี้เหรอ ใช่ใช่เหรอ หนึ่งนะ โทรศัพท์เข้า หนึ่งหนึ่ง
ของฉัน อะไรของเธอเนี่ย หรอ
เอ้า เขาไม่แช่นี้เหรอเขาแช่นี้เหรอ อ๋อ
คุยดิยังไม่วาง
แล้วไม่กินกันเหรอเนี่ยกินกันสิแก เนี่ยชอบเป็นไฟมากเลยเนี่ย
อันนี้กินเสร็จ
อะไรก็ได้
ไม่กินเป็นไฟแน่หรอแล้วกินอย่างนี้
มาบ้านกันด้วย
กินไหมกินไหม
อร่อย ป้อนไม้ผมด้วย อุ้ย หัวโทรมา
ตายแล้ว
เก่งมากทำเลยดิ
ใครอ่ะ
ดูละครแล้วหรอ
ลูกลูกไปไหนมา
อ้าวพ่อกับแม่
ทำไมเพิ่งกลับมาเนี่ยนาว แล้วนี่ไปซื้ออะไรมาตั้งเยอะแยะ
เครื่องสำอาง
มันเปลืองไหมเนี่ย
ไปซื้อมาทำไมลูก
ซื้อไปใช้ดิแม่
แล้วเอาเงินที่ไหนไปซื้อ
เอาเงินที่พ่อกับแม่ให้ไง
และนาวรู้ไหมว่าเงินนั้นอ่ะมันต้องไปใช้ทำอะไร แล้วดูสิเพราะความไม่รู้ของนาว ตอนนี้เป็นไงล่ะ บ้านไฟดับแล้ว
อ้าวคืนนี้จะนอนยังไงอะ
ก็นั่นสิก็เพราะความผิดใครล่ะ ความผิดนาวไม่ใช่หรอ เนี่ยแล้วดูของที่ซื้อมา
มันเปลืองไหมเนี่ยลูก
มันมีประโยชน์ไหมนาวยังเด็กอยู่นะ นาวหาเงินใช้เองยังไม่ได้เลย
ขอโทษ
รู้ไหมลูกทำให้พ่อผิดหวังมาก
จะไม่ทำแล้ว
นาว แม่ผิดหวังในตัวลูกมากเลยนะ แล้วอย่างเงี้ย วันเนี้ยเราก็ต้องนอนกันร้อนๆ ลูกทนได้เหรอร้อนๆ ความอยู่สบายมาตลอด เพราะเพราะอะไรล่ะลูกทำไมลูกถึงเป็นแบบนี้ แล้วของพวกนี้อย่าไปซื้อมาอีก
ขอโทษ จะไม่ทำแล้วจะประหยัด
ลูกเรา พ่อฉันเหนื่อยใจกับลูกจริง
จากเรื่องนี้คือความฟุ่มเฟือยนำพาไปสู่ความลำบากขอบคุณครับ